สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูมะละกอนะคะ ค่ะ สายพันธุ์ในสวนนะคะ ก็จะมีแขกนวลศรีสะเกษกับสายพันธุ์แขกนวลดำเนินนะคะ ออกลูกตกตั้งแต่โคนต้นเลยนะคะ ดกมากค่ะสวนนี้ เป็นสวนที่ทางช่อง ต้อมจ๋าฟู้ด ปลูกเองนะคะ เป็นสวนของตัวเจ้าของเองค่ะ พื้นที่ห้าไร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะศึกษาหรือว่าต้องการขอคำแนะนำเพื่อเพิ่มความรู้ หรือมีข้อที่สงสัย อยากจะสอบถามก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้นะคะ มีปัญหาในการปลูกมะละกอสำหรับคนที่ชอบปลูกมะละกอนะคะ เจอปัญหา ระหว่างการปลูก การดูแลนะคะ อย่างเช่น มีโรคระบาดเพลี้ยไฟไรแดง หรือว่ามะละกอไม่ติดลูกก็สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีตอบให้ทุกคำถามนะคะ ที่เรา รู้ เราก็จะช่วยตอบให้นะคะ ค่ะ แปลงนี้นะคะใช้เป็นระบบน้ำหยดแล้วก็เทปน้ำพุ่งนะคะ ค่ะ มะละกอในสวนนี้อายุของเขาห้าเดือนเต็มนะคะ ค่ะ จะออกลูกตั้งแต่โคนต้นแล้วก็มีบางหลุมบางกอที่มีต้นคู่นะคะ ถ้าดกมากๆเราก็จะไว้ต้นคู่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเมล็ดพันธุ์หรือ อยากจะแวะเข้ามาชมสวนก็ มาได้เลยนะคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้าดูนะคะ ฟรีทุกรายการเลยค่ะ ค่ะ อยากจะสนใจศึกษาหาความรู้สอบถาม อ่า อยากจะศึกษา หรือมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ มะละกอนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำเงินได้ดีนะคะ พ่อค้าแม่ค้ามารับถึงสวนนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นแม่ค้าในตลาด ร้านส้มตำอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ขาดเลยค่ะแต่ละวัน ค่ะ ออกตก ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ